สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชม นี่ มาดูวิธีการนะคะ การเพาะเฟิร์นข้าหลวงนั่นเองค่ะ ถามว่าการเพาะเฟิร์นข้าหลวงแบบธรรมชาติโดยที่เราไม่เร่งรัดไอปริมาณมากมายนะคะ เราก็จะให้เขาขึ้นแบบนี้ การเพาะแบบนี้ง่ายมากๆ คือการเพาะด้วยถ่านนั่นเองนะคะ เรามาดูสปอร์มสเปิร์มนะคะ สเปิร์มเฟิร์นข้าหลวง หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้การที่จะมีแบบนี้ได้นะคะ ก็คืออายุประมาณ เจ็ดถึงสิบ ปีนะคะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้สำหรับเอาไว้เพาะนั่นเองค่ะส่วนใบที่เกิดใหม่ๆนะคะ เขาก็ยังจะไม่มีวิธีการเพาะก็แสนง่ายค่ะ นี่นะคะ เราก็จะใช้ถ่านนะคะ ที่แช่ไปในน้ำ สามถึงสี่ คืนนะคะ รองด้วยก้นขวดด้วยขี้เถ้าแกลบดำแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะขูด วิธีการขูดก็ง่ายมากๆนะคะ ก็คือนี่ เราก็ใช้ใบไม้แห้งนะคะ ในการขูดหรือใช้ไม้ก็ได้นะคะ ขูดเอาสเปิร์มนี่นะคะ เราก็ขูดขูดแบบนี้นะคะ เราก็จะได้มาเป็นขุยๆแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะเทใส่กระป๋องนะคะ เคาะใส่ นี่นะคะ วิธีใส่เราก็จะใส่ให้ติดก้อนถ่านแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปิดฝาไว้ หรือเราจะไปเคาะตามต้นกระถางต่างๆนะคะ ที่เราในการเพาะง่ายๆก็คือไว้ในร่มแบบนี้นะคะ ใต้กกอย่างต้นนี้เราก็จะใช้วิธีโรยแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะได้ต้นแบบนี้ขึ้นเกาะตามซอกถ่านนะคะ เพราะการโดยการเพาะธรรมชาตินะคะ เราก็จะเพาะแบบนี้ค่ะ คือโรยบริเวณก้อนถ่าน ก็จะทำให้เขาขึ้นเองนะคะ อาจจะได้จำนวนน้อย แต่ว่าเขาก็มีความแข็งแรงค่ะ แล้วก็สวยงามด้วย ก็ลองทำดูนะคะ การเพาะเฟิร์นข้าหลวงบนก้อนถ่านทำได้ง่ายๆค่ะ